สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้อ้วนชวนดื่ม Channel วันนี้เจ๊อ้วนจะมาผัดมาม่าใส่ไข่นะ ผัดมาม่าใส่ไข่ เครื่องปรุงก็มี พริก กระเทียม หัวหอม เอาลงไปผัด หัวหอมจะให้ความหวาน ส่วนมาม่านี่ คือมาม่าที่เรากินก๋วยเตี๋ยวมาม่านะ พอดีมีถั่วงอก มีผักที่ลวกไว้แล้ว เอามาใส่ด้วย แล้วก็มีกะหล่ำปีไข่ กระเทียมกับหอมเริ่มหอมแล้ว ก็ใส่ไข่ลงไป เดี๋ยวเรามาปรุงพวกน้ำตาล มะนาวข้างนอกเนาะ อันนี้มะนาวไว้บีบใส่ ใส่มาม่าลงไป ใส่ผักกะหล่ำลงไป เหยาะน้ำไปนิดนึง